ก็สวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Infestation หรือว่า War Z เหมือนเดิมนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สามทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าในเซิร์ฟจะมีคนเล่นกันเยอะหรือเปล่า อืม เฮ้ย โอ้โห ล็อกกี้ เอาเป็นล็อกกี้ วี สี่ แล้วกัน บอมบอมไปก่อน สิบห้าคน ผมว่าผมลงไปเยอะแล้วยิงไม่ได้ไง เดี๋ยวตายฟรี ของผมจะหมดแล้วคิดดูดิ เดี๋ยว อืม เล่นกันโซนนู้นนะไปดีกว่า มีคนปะไม่มี โอ้โหโซนนู้นยิงกันมันจัด เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เจอ เจอดึกตัว เจอดึกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดสะกดสะกดสะกด กดรอยตาม สะกดรอยตาม เจอปะไม่เจอวะ ไปไหนแล้วอะไปโบสถ์เหรอ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะฮะ แมปมันเล็ก อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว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 ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย มีคนมา มีคนมา นี่ตัวด้านหน้าเราเลย แตกหนึ่ง เล่นเสร็จย้ายโซนนะฮะ เดี๋ยวจะแห้ง เก็บของ อุ้ย โอ้โห เกือบตาย ย้ายก่อน ย้ายก่อน เฮ้ย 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 ชุบ แก้แค้นอะมันมาแก้แค้นอะ ผมย้ายดีกว่า เหมือนจะมีตัวหลังมาเกิด ใช่ไหม อุ้ยโอ้โหเฮีย เฮียแล้ว โอ้โห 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 บอกเลย ฝ่าวงล้อมจัด <laughs> โหปืนจะหมดแล้วอะ เฮ้ยตรงนี้มันตรงนี้มัน เพื่อนเรามาแล้วโอ้โห ผมว่าอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานว่ะจุดเกิดเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วตัวเสือกมาแล้ว เฮ้ยไม่ตาย เดี๋ยวแป๊บนะ มาไหม อ้าพวก ใช่ปะ ใช่ปะ เฮ้ยโอ้โห เข้าได้โบสถ์ยังเข้าได้โบสถ์ยัง โหไม่ตายทำไมถึกจังวะ เห็นปะยิงไปหลายนัดจัด โอ้น้ำมืด เฮ้ยผมว่าผมยิงไปหลายนัดจัดหรือผมยิงไม่คมวะ โอ้ตรงนั้นเขาก็เล่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรายึดนี่ก็ได้ เกิดตรงไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมเฮ้ยเงียบแล้วอะพวกไปเล่นตรงนู้นหมดแล้วฮะ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยว ผมฉีกไปเล่นนู่นบ้างดีกว่าวะ เดี๋ยวจะเงียบ มีป่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนมาคนมาคนมา ไปยังวะ เงียบแล้วครับ เฮ้ยผมว่าผมกระโดดไปเล่นตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นัวจัด นัวจัด เฮ้ยผมเจอตัวหนึ่งละเดี๋ยวผมไปเล่นแม่งก่อน นัวจัดครับอุ้ยโอ้โห เฮ้ย นายทำอะไรกับเราไว้อะ ไปยังวะ นายทำอะไรกับเราไว้อะ นายทำอะไรกับเราไว้อะ ใช่ปะตัวนี้ปะ เกิดยัง ผมว่าแม่งเกิดตรงจุดนี้แน่เลย อ่า ไปดิรออะไร อืม อืม อืมอืมอืม เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห เซิร์ฟนี้แจกฟรีนะฮะสมัครใหม่ แจกอย่างละร้อยผมเล่นไปก็เหลือเท่านั้นละจะหมดละ ลงไปตายอย่างเดียวเหมือนเอาของไปแจกให้เขาอะ ไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังนัวอยู่เลยไปไหนกันหมดอ่ะ ดูก่อนแล้วกันปึ๊บ อ๋อเล่นกับโซนนู้น อ่ามีตัวเกิดอีกแล้วตัวเสือกอีกแล้ว ตั้งโลกก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยโปรเทคขาวตรงนี้หนึ่งตัว ผมว่าเดี๋ยวแม่งก็วิ่งมา อ้อมเนินดีกว่า เอ้า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยปกติห้องนี้เล่นกันเยอะนะบทจะเงียบก็เงียบเลยนะ อ่า เดี๋ยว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  ตรงนี้ว่าจุดเรามันน่าเล่นนะเว้ยเสียอย่างเดียวจุดเกิด ยิงเหยาะๆนะหาหาตีนหาตีน ผมว่าเดี๋ยวต้องมีตัวมาชาร์จเราแน่เลยวะ อืม ผมว่าลงไปเล่นในเมืองดีกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหยิงเจ็บจังวะ นี่ไงเจาะหัวไปหนึ่งดอก ถ้าวิ่งไปตรงนี้เดี๋ยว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  น่านไงชิบหายละ เกิดกันอีกละ มาปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้นัววะมือที่สามได้อยู่ โอ้ม อะไรครับเนี่ยมาจากไหนอะ เล่นดีกว่า ว่าแล้ว เฮ้ยโอ้โห เห็นได้ไงวะ โอ้ นี่ไงหัวแตก ถึงพี่ไม่ได้เล่นนานนะพี่ก็พอได้อยู่นะน้อง รูทก่อน โอเค ไป มีคนไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนตามว่ะ ไปประกาศสักดาก่อนดีกว่าฮะ เฮ้ย อุ้ยจากไหนอะโอ้โห ก็เดี๋ยวอีกสักตาแล้วกัน เฮ้ย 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 นายสวัสดี โอเคครับ ก็หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้ผมเล่นมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปน่าจะเล่นกันครบทีมฮะ ก็คลิปนี้มาหย่อนเชิงก่อนก็ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ยังไงขอฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะ สนุกเหมือนกันนะ คนไหนที่ว่าสมัครมาใหม่อ่ะจะได้เซตฟรีนะครับผม ก็อย่าลืมไปสมัครด้วยนะครับ ไม่ต้องเติมเงินเลย มาเล่นได้สบายๆเลย ก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ